มาตามอีกหนึ่งเรื่องนะคะอันนี้ก็เป็นภัยของคุณผู้หญิงนะคะ
ครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวแล้วค่ะว่ามีเน็ตไอดอลเนี่ยมีคนเอาคลิปลับของเธอนะคะ มาปล่อยในโลกออนไลน์ทำให้เธอได้รับความเสียหายล่าสุดคนปล่อยคลิปเนี่ยเข้ามามอบตัวแล้วค่ะ นี่คือความคืบหน้ากรณีที่มีเน็ตไอดอลคนหนึ่งเข้าแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์
ครับ
ขอให้ดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ กับการปล่อยคลิปส่วนตัวของเธอในโลกโซเชียล จนเธอได้รับความเสียหาย ล่าสุดค่ะ คุณกันจอมพลัง พานางสาวเอเป็นนามสมมุตินะคะ ซึ่งเป็นคนปล่อยคลิปเข้ามอบตัวกับตำรวจ หลังจากติดต่อมาแล้วยอมรับว่าเป็นคนปล่อยคลิปเอง นางสาวเอเขาบอกแบบนี้เขาเนี่ยเคยคบหากับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตแฟนหนุ่มของเน็ตไอดอลสาว
ครับ เน็ตไอดอล
ช่วงคบหาดูใจกันก็พบว่าอ้าวแฟนหนุ่มมีท่าทีเปลี่ยนไป เอาโทรศัพท์มาเปิดดูของแฟนนะคะ ปรากฏว่าเจอคลิปลับของแฟนหนุ่มมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นหลายคน ก็เลยไล่ดูไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าไปเจอคลิปของ
เกิด ถึงได้ส่ง
เน็ตไอดอลสาวก็เลยส่งคลิปนี้ให้เพื่อนเพื่อเป็นการระบายความรู้สึก
ครับ
เพราะว่ารู้สึกเสียใจและรับไม่ได้กับภาพที่เห็น เธอบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยากจะขอโทษผู้เสียหาย ยอมรับผิดในสิ่งที่ทำแล้วก็จะขอเยียวยาผู้เสียหายให้มากที่สุดค่ะ
หนู รู้ค่ะว่าณตอนนั้นน่ะหนูส่งไปให้ทางเพื่อนค่ะเพื่อระบายในสิ่งที่หนูเจอมา ว่า หนู โดนนอกใจ หนูโดนหักหลังหนูเสียใจ หนูรู้ค่ะว่า จริงๆแล้วมันควรจะจบที่ความสัมพันธ์ของเรากับผู้ชายเพราะว่า ผู้ชายเป็นคนที่ทำให้เราเสียใจแต่ว่า หนูก็กลับไปทำร้ายอีกคนนึงซึ่งเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยแล้วเขาต้องมา เสียหายเพราะหนู หนูก็ยินดีที่จะเยียวยาเขาให้ได้มากที่สุด
ทีนี้คุณผู้ชมครับประเด็นสำคัญก็คือว่า มีความผิดหรือเปล่า
ค่ะ
2คือถ้าผิดกี่คนต้องไปตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับส่วนฝ่ายชายที่เป็นคนถ่ายคลิป
อา
จะมีความผิดด้วยหรือเปล่า เรื่องนี้อยู่ในสำนวนการสอบสวนเช่นกันนะครับ
อืม
มิฉะนั้นมีอะไรนะคุณผู้ชมครับ อย่าถ่ายกันไว้นะเพราะ
จะดีที่สุด
จะดีที่สุดนะครับป้องกันไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ
อืม